u p i c กเ f เฟเว a ยลแพนนะครับในการรับรายได้จาก UP i c นะครับมีขั้นตอนสามขั้นตอนง่ายๆก็คือดาวน์โหลดแอป u p i c นะครับและสมัครสมาชิกหลังจากนั้นในการรับรหัสนะครับลองซื้อสินค้ายู c Choice เมื่อชำระเงินเสร็จนะครับท่านจะไ,ได้รับรหัสสมาชิกในการแนะนำเพื่อนต่อทันทีเลยและจะมีรายได้หมด4ข้อด้วยกันในข้อที่1นะครับรายได้จากการขายสินค้าจากที่ลูกค้านะครับเข้ามาซื้อสินค้ายูพิกผ่านลิงก์นะครับถ้าเกิดโหลดแอปขึ้นมานะครับจะกลายเป็นแฟนหรือลูกค้าประจําที่จะสามารถเซฟข้อมูลการจัดส่งสินค้าการชำระเงินได เพื่อความสะดวกในครั้งต่อไปที่จะซื้อของนะครับและเมื่อแฟนนะครับซื้อสินค้ายู่ Pick Choice จะอัปเกรดเป็น y ู u Picker เสียสามารถรับรายได้ได้ไดจากการแนะนําสินค้าที่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับที่10-30%รวมถึงนะครับการแนะนําแฟนเข้ามานะครับที่เป็นลูกค้าประจําเราจะได้รับรายได้ทุกการสั่งซื้อของสมาชิกที่สมัครผ่านรหัสนะครับและข้อที่2นะครับเราได้จากการขยายทีมเมื่อเราแนะนําเพื่อนเข้ามานะครับและเพื่อนเนี่ยสั่งซื้อสินค้ายู่ Pick Choice คิดตัวอย่างนะครับจากสินค้ายูบิกชอยที่ราคา999บาทเราจะได้ค่าแนะนำนะครับ250บาทและเพื่อนของเราไปแนะนําเพื่อนต่อนะครับเป็นยูพิเกอร์ซื้อสินค้ายูบิกชอยนะครับเขาจะได้250บาทเองตรงนี้เราจะไม่ได้นะครับก็คือใครแนะนาที่เป็นลูปส่สีแดงครับคือแนะนําตรงเขาก็จะได้ไปแต่เราสามารถแนะนําคนกี่คนก็ได้ถ้า,าแนะนําคนที่2นะครับเราก็ได้250บาทด้วยตรงนี้จะสามารถแนะนําได้ไม่จํากัดจานวนคนนะครับและเมื่อเราแนะนําครบ20คนนะครับ ราจะไม่ได้5,000บาทพร้อมกับเลื่อนตำแหน่งนะครับเป็นซูเปอร์ยูพิเกอร์ทันทีเลยความแตกต่างของซูเปอร์ยูพิเกอร์นะครับก็คือค่าคอมมิชชั่นในการแนะนําเพื่อนยูพิเกอร์ใหม่เข้ามานะครับจะเพิ่มจาก250เป็น500บาทมากถึง2เท่าเลยและไม่หมดแค่นั้นเมื่อยูพิเกอร์ในทีมของท่านนะครับแนะนํายูพิเกอร์ใหม่เข้ามาท่านจะได้250บาทจากการแนะนําต่อของทีมยูพิเกอร์ด้วยแต่ถ้าเกิดคนไหนในทีมเป็นซูเปอร์ยูพิเกอร์เหมือนกันคือตําแหน่งเท่ากันนะครับจะได้ในส่วนของข้อบริหารทีีมขข้้้้ออถััดดไไปแทนนนนรายใะคบ เรียกได้ว่าได้บรรยากาศชนนชันลึกและจะมีกี่ทีมก็ได้นะครับรวมทุกคนเลยในสายงานของเราที่ยูพิเกอร์ของเราแนะนําเข้ามานะครับสองยห้าสิบาทต่อคนและเมื่อนะครับเรามีสมาชิกในทีมครบห้าร้อยคนโดยนักทั้งทีมเลยไม่ว่าจะแนะนําเองหรือสมาชิกในทีมของเราแนะนําต่อเข้ามานะครับเราจะได้เลื่อนตําแหน่งเป็นอัลติเมทยูพิเกอร์นะครับก็คือเลเวลสามสูงสุดนะครับในข้อเลเวลสามนะครับเราจะได้ค่าแนะนําตรงนะครับยูพิเกอร์ใหม่ที่หกร้อยบาทนะครับและถ้าเกิดยูพิเกอร์ของเรา มีการแนะนำยูพิเกอร์ใหม่เข้ามาเราจะได้เพิ่มขึ้นเป็น350บาทถ้าเกิดซูเปอร์ของเราแนะนำยูพิเกอร์เข้ามานะครับเราจะได้ร้อยบาทและถ้าเกิดอัลติเนตเขาแนะนำยูพิเกอร์เข้ามานะครับเราจะได้ได้ข้อที่3ครับจากการบริหารทีมในข้อบริหารทีมนะครับทุกยูพิเกอร์ใหม่ในทีมของซูเปอร์นะครับเราจะได้50บาท50บาทนี้นะครับไม่ว่าสินค้าจะราคาเท่าไหร่นะครับก็ได้50บาทเสมอนะครับรวมถึงในทีมออร์จิเมทด้วยนะครับและข้อที่4นะครับรายได้อากยอดขายสินค้า เมื่อเรานะครับแนะนําสินค้าให้กับสมาชิกใช่ไหมครับในข้อที่1เราจะได้สี่เปอร์เซ็นต์แต่ไม่หมดแค่นั้นนะครับสำหรับตำแหน่งซูเปอร์ยูพิเกอร์นะครับเมื่อสมาชิกในทีมของเราที่เป็นยูพิเกอร์เนี่ยแนะนําสินค้าได้และได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ข้อที่หนึ่งของยูพิเกอร์ทั้งทีมนะครับจะถูกคิดเป็นโบนัสเพิ่มพิเศษให้นะครับสำหรับซูเปอร์ยูพิเกอร์ด้วยถ้าเกิดเรามีทีมของซูเปอร์ยูพิเกอร์ที่ไหนชนกันนะครับที่มียอดขายเกินหนึ และ Ultimate u p i c k e r นะครับเมื่อเรามีสมาชิก u p i c k e r นะครับที่จะได้ข้อที่1 30%นะครับจะเป็นโบนัสพิเศษที่คิดเพิ่มให้เรานะครับในฝั่งของทีม Super u p i c k e r นะครับเราจะได้ในข้อนี้1 0จากรายได้ของข้อ1ของ u p i c k e r ทั้งทีมและเมื่อเรามีทีม Ultimate ที่ตำแหน่งเท่ากับเรานะครับเราจะได้1%จากยอดขายสินค้าปกติของทั้งทีมเลยสินค้าที่ไม่ใช่ยูพ p i ชอ c เพราะว่ายู u p i ช k c ทุกท่านสามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวแต่หลังจากนั้นทุกท่านสามารถซื้อสินนคคค้า้าาารพิิิเเศษยและไดงืน ทุกการสั่งซื้อทุกยอดสั่งซื้อนะครับโดยยอดขายทั้งหมดที่รวมเข้ามาเนี่ยก็จะคิดรายได้ให้กับท่านถ้าท่านแนะนาเองแต่ถ้าเกิดทีมของท่านนะครับมีการแนะนําสินค้าและเขาได้รายได้ท่านก็จะได้รายได้ด้วยถ้าเป็นซูเปอร์ยูพิเกอร์ท่านจะได้20%จากรายได้รวมทั้งหมดของทีมของท่านทุกรหัสทุกคนเลยแต่ถ้าท่านเป็นอัลติเมทยูพิเกอร์ท่านจะได้รายได้30%คิดจากรายได้รวมของทั้งทีมของท่านและนอกจากนี้นะครับยังได้1%จาากยยออดขขงงทททั้ีีม่ตแหน่งเทียบเท่ากันกับเราด้วย เรียกได้ว่านะครับช่วยเพื่อนให้มีรายได้ช่วยทีมช่วยสมาชิกให้มีรายได้ยิ่งช่วยคนได้มากรายได้เราก็ยิ่งมากตามครับเพราะรายได้ของยูพิกนะครับคิดจากการที่สมาชิกในทีมมีรายได้เราถึงจะมีรายได้มากเป็นการช่วยกันและแบ่งปันรายได้รวมพลังกันนะครับให้เกิดทีมที่แข็งแรงและทุกคนได้รได้ร่วมกันมาสร้างรายได้ร่วมกันนะครับกับยูพิกนะครับสวัสดีครับ